มาดูข้อ2เนาะข้อ2เขาตั้งใจจะให้เราดูคำว่าอำนาจบาตรใหญ่เนาะข้อ3เนาะเขาจะให้เราดูคำว่าตำรับตำราสมุนไพรข้อ4เขาตั้งใจจะให้เราดูคำว่ารังเกียจเดียดฉันเนาะข้อ5เดาเลยลูกคนออกข้อสอบตั้งใจจะให้ดูคำว่าแมงกระพรุนแน่นอนแมงกระพรุนเนาะเพราะฉะนั้น2 3 4 5 2 3 4 5ข้อไหนเขียนผิดข้อไหนเขียนผิด ใครว่า2ยกมือขึ้น มีไหมผู้ชมทางบ้านยกมือได้นะลูกคุณครูมีตาทิพย์เนาะนะฮะต่อมาตำรับตำราสมุนไพรรังเกียจเดียดฉัน แมงกะพรุนเฉลยลูกตอบข้อที่2จ้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องจำง่ายๆเจ้าอาวาสบาทต้องอะไรลูกเจ้าอาวาสมีอำนาจบาทใหญ่ๆเข้าใจไหมลูกเจ้าอาวาสมีอำนาจต้องบาทใหญ่ๆไม่ใช่ตีนใหญ่ไม่ใช่ตีนใหญ่ถ้าตัวนี้ลูกบอใบไม้สระอาทอทหารแปลว่าเท้าหรือแปลว่าทีนเข้าใจไหมลูกขออภัยที่ออกสื่อนะคะ บาทาบาทะเนี่ยนะคะแปลว่าเท้าหรือแปลว่าตีนเข้าใจไหมลูกโอเคไหมเพราะฉะนั้นนึกถึงเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสมีอำนาจสุดในวัดไหมลูก เจ้าอาวาสมีอำนาจต้องบาททำไมลูก บาทใหญ่ๆต้องระวังนะเวลาที่เราเล่น Facebook ลูกห้ามใช้ถ้อยคำรุนแรง ครูเคยโดนบล็อก ก็คือมีสถานการณ์เล่นกันกับเพื่อนเนาะแล้วครูก็ไปเมนว่าเอาระเบิดปาเลยจ้าเท่านั้นแหละจ้า Facebook เร็วมากแบบท่านกำลังก่ออาชญากรรมนะฮะโอ้โหล็อก Facebook ข้าพเจ้าเลยค่ะ แบบห้ามเม้นเลยนะต้องระวังเพราะฉะนั้นตอบข้อที่2เป็นคำตอบที่ถูกต้องเนาะอ่ะเด็กๆจ๋าเรามาดูต่อไปพูดถึงเนาะนี่พูดถึงหัวบาทเนาะมีคำนี้อยากจะสอนลูกเด็กๆจ๋าเคยตักบาตรไหมลูก โอ้โหเด็กๆทำไมเสียงเบาจังเลยลูกเรื่องเกี่ยวกับบุญกุศลทำไมเสียงเบาจังเลยลูกเด็กๆเคยตักบาตรไหมลูก